ของคุณนพรัตน์ ไม้หอมรับบทเป็น พระยาสุรสงครามสับเปลี่ยนกับ พระเอกทุนไทยบางระจันครับ
ไม่มีใครมาเปลี่ยนกูบ้างเนาะ หายตั้งแต่ฉากแรกแล้ว สุรสงคราม จักรพงศ์ภูวนัยคงส่งเจ้ามา ก็อย่าหวังเลย ว่าเจ้าจะปราบข้าพญาปวีราชได้ กูขอพลีพร้อม ยอมตาย จะไม่ให้ใคร ขู่ข่ม ขอเดินชน ให้คนเขาชม กูจะไม่ก้มหัวให้ เรื่องตายเป็นผี คงหนีไม่พ้น จะสู้ กันจนขาดใจ
เมื่อกองทัพมาประทะ หวังเอาชนะ กลับถิ่น ถึงชีพจะยับ ดับดิน ตายเพื่อแผ่นดิน ทนได้ มาลองสู้ กันดูสักพัก ใครเรา จะชัก ดาบไว้
เข้ามา
ระวังตัวนะพี่ ท่านกำลังรับชมการแสดงของทีมงานพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมครับ หลังจากจบจากทีมงานทูไทยไปแล้ว ทีมไม้หอมยังอยู่ เฮ้ยหยุด ไปรับรางวัลก่อน
เอาไม่ใช่กู
ไม่ต้อง ก็รู้ว่าไม่ใช่มึงเนี่ย ขอบพระคุณครับ โอ้ยขนนกฟุ้งเลย
ไฟจะดูดไหมเนี่ย
ขอบคุณครับมี
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่
รางวัลน้ำใจให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอม
มันไม่กล้าดู เอาไปหาตรงนั้นทำไมตรงนี้ว่างๆนะเอาตรงนั้นเหล็กอีกโธ่ ที่ไปจะมาตายทั้งงานนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกู
เผื่อไว้ไม่เป็นไรพอถ้าดูปุ๊บถีบได้เลยไง
พูดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กันหัวหน้าโถทั้ง
อ๋อตามตำราว่างั้น
ใช่ใช่
หัวหน้าอะไรเมื่อกี้มึงจะไปกระทูนไทยอยู่เลย
ใครบอกมึง
มึงอะ
มึงมึงไม่ต้องเถียงกูฟังอยู่
ไม่ไปหรอก แล้วหูจะดีซะด้วย
โชคดีกูไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้
มึงอะตัวดีเลย
เอ๊ะสัตว์
ไปตั้งแต่พรเทพแต่เมื่อคืนแล้วมึงอะ
มากูนี่ได้ตังค์แน่มั้ย
ไปไปช่วยที เคยได้กูก็เดินมาอยู่แล้วล่ะ ขอบพระคุณมากครับ
กล่าวขอบพระคุณนะครับที่มีน้อยให้กับ
ไม่ต้องพูดกูพูดเอง
เออเออเออเอาเอาเอา
แหมมึงน่ะอยู่เป็นนะไอ้ก๊อฟ
มามามากบฏเนี่ยเบิร์ดมา
ไอ้สังขวาน
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยมาเลยเฮ้ยข้างหลังลิเกออกมาเว้ย
เฮ้ยข้างหลังไม่เกี่ยวเจ็บว่าเลย
อ๋อ
เบิร์ดไปเสกก็ต้องไป
ใครใครเสก
ขอบคุณครับ
ผมไง
หน้าอย่างเขาสารเสก ขอบพระคุณมากครับ โอ้เสียงดีโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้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 
อยากฟัง
รวย
อ้าว สั้นๆแค่นี้เหรอ
แต่ได้ใจความขอให้รวย อย่างเงียบวังเวง
มึงก็คุยกับหัวหน้ามึงก่อนสิว่ามึง
เขาคุยกับกูที่ไหนมึงดูสิ
ว่ามึงจะออกจากทุน
หายยืนเก่งความดันอยู่เนี่ย
จะออกพัก
แล้วก็ยันช่วยจริง
วันนี้เป็นวันอะไรรู้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
วันอะไรวันศุกร์ไง
เอ้า พระอาจารย์ไม่รู้เรื่องเหรอ
รู้ก็เมื่อกี้เชิญมาเป่าเค้กไม่มา เอ้า
จับตัวศัตรูไป
จับตัว เออเอออะไรของพวกมึงเนี่ย
อ๋อจับกู ถูกจับตัวเออเออ โอ้ยผายร้องก็ไม่ได้โอ้
ขยัน
ไปแล้วพวกมึงเนี่ย